สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับผม เหมือนเดิมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันครับผม วันนี้ไปเมืองกาญครับ ไม่ต้องสืบครับผมว่าจะเอาคันไหนไปครับ นี่แหละครับผม หนูแดงแรงฤทธิ์ของเราครับผม เดี๋ยวเตรียมรถเช็ครถก่อนครับผม ไปกันเลย โอเคครับ เครื่องมือพร้อมนะครับ อุปกรณ์ถอดล้อเผื่อฉุกเฉินล้ออะไรอะไรต่างๆครบครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าครับ สมาชิกพร้อมแล้วครับผม เอาไปครับผม ตอนนี้เข้าเขตราชบุรีแล้วนะครับผม รถก็ยังโอเคอยู่นะ แต่นี้เราแวะมาเล่นม้าหน่อยครับผม นี่ครับผม อยู่ที่ปั๊มเชลนะครับผม ตรงราชบุรีครับผม มีน้องม้าให้เราเล่นด้วยนะครับผม คุณตั๊กเข้ากล้องหน่อยครับคุณตั๊ก
หนึ่งสองสาม
ไม่วิดีโออยู่
อ้าว เฮ้ยน้องเดี๋ยวมันงับมืออ่ะน้องอ่ะ เฮ้ยน่ะน่ะอุ้ยมันเตะกัน
อุ้ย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 
น้อง
อย่าแย่งน้องกินนะคุณตักกี้
อ้าม น้องอ่ะ
น้องชอบเลยอ่ะ ให้ตัวนู้นบ้าง
อันนี้ น้องบอกน้องไม่อิ่ม น้อง
ครับ อาหารน้องก็ถุงละ20นะครับ นี่ใครผ่านมาก็แวะมาให้อาหารน้องได้ครับ น้องน่ารักใจดีครับ ถึงแล้วครับผม ที่พักของเราวันนี้ เรือนจำหลัดรีสอร์ท ร่มรื่นมากครับผม นี่เดี๋ยวค่อยมาเดินเล่นกัน เอาบิ๊กมึงโดนน้องแล้วมึงเอา
มันเคยกัดไปบิ๊ก ไม่เคยมันจะกัดใครเป็น
โอ้โห แดงเถือกเลยโอ้โห ว่าแล้วทำไมฮีทหนูแดงหายใจไม่ออก แดงเถือกเลย เวอร์ ลดความร้อนขึ้นไปต่อไม่ได้ต้องแก้ไขหม้อน้ำก่อน โอ้นี่หลายน้ำแล้วนะครับผม ยังขุ่นไม่เลิกครับผมทีนี้ได้หายใจคล่องๆนะครับหนูแดงหม้อน้ำโล่งๆแล้ว ดู ครับ ถ่ายน้ำหม้อน้ำโดยอู่ ศรีพิชัยนะครับผมจังหวัดราชบุรีครับขอบคุณมากๆครับผมที่ช่วยดูแลน้องหนูแดงให้ครับผม ไปต่อได้แล้วครับ หลังจากที่ออกมาจากอู่นะครับผม ความร้อนเราปกติแล้วครับ พร้อมเดินทางต่อได้แล้วครับผมสำหรับทริปนี้ครับ เดี๋ยวติดตามน้องหนูแดงกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรกันอีกครับ ให้เราเซอร์ไพรส์หรือเปล่า <laughs> ครับผมกับทริปนี้นะครับผมไปต่อกันเลยครับผม หลังจากที่เราซ่อมรถเสร็จแล้วนะผมก็หิวอีกแล้วเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามากินร้านนี้นะครับ ยำอย่างอร่อยราชบุรีครับ เข้าไปเลยครับผม อาหารมาแล้วนะครับผม มา4สั่งเหมือนมา10ครับผมสโลแกนเดิม ยังไม่ครบครับผม เดี๋ยวกินไปก่อน นี่ครับผม ปีกไก่ทอดครับผม แวะมาเสริมทัพ น่าอร่อยครับผม โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย ลงคลิปลงคลิป ชิมเลย นี่ หมูสามชั้นนะครับผม อันนี้ลาบหนวดปลาหมึกนะครับผม
แอะแอะ
นี่หนวดปลาหมึกเด้งๆนะครับ
ได้นะ อืมเขากุ้งกินกับอะไร น้ำจิ้ม ไม่ใช่ไง
มีแห่นาคด้วยนะครับ ใช้ม้าแห่ครับผม เท่มาก
อืม
นี่
มาเต็มเลย
เลี้ยวขวาใช่ไหมครับ
เลี้ยวซ้ายค่ะ
อ๋อเลี้ยวซ้ายเหรอ
หรือเลี้ยวขวาคะเลี้ยวขวาค่ะถูกแล้ว
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาเอ้า
อ้าว
เขาบอกว่าตรงไปเลยค่ะ
เขารู้ด้วย
เขาว่าอย่างนั้นค่ะ
นี่เรากำลังจะไปงานวัดนะครับผม ทางก็จะแบบว่าว้าวๆหน่อยครับ เราต้องเชื่อสิริครับผม
แวะทุกจังหวัดเลยค่ะ แวะเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่ใช่ครับ แวะซ่อมครับมากับหนูแดงครับ
แวะทำอะไรคะ
สบายใจได้ เย้ครับ ถึงวัดแล้ว รถเยอะมาก ไฟสวยๆเลย นู่นนู่น โอ้โห ดูไฟครับ โอ้โห รถเพียบเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ
สี่บุญใหญ่นี้นะครับเราสามารถที่จะสร้างได้ครบถ้วน นะ
โอ้
ครับผม Good morning teacher ครับผม สวัสดียามเช้าครับผม เอาครับ ทริปนี้ รถเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม หนูแดงงองแงครับผม อยากกลับบ้านครับผม เอากลับไปส่งบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะไปการกันต่อก็เดี๋ยวให้ พี่เซียนก็ พาเราไปแทนนะครับผม โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วก็หิว เห็นเขาบอกมีอาหารเช้าให้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวไปดูดิมีอะไร บุฟเฟ่ต์วะเนี่ย อุ้ย ข้าวต้มหมูสับ แล้วก็น้ำส้ม ก็โอเคอยู่นะครับผม โอเคกินก่อน เดี๋ยวได้ออกเดินทางกันต่อ ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองกาญจนบุรีนะครับผม อยู่ที่ดอนดีฟาร์มแกะกันนะครับผม เดี๋ยว เราเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรให้เราเที่ยวชมกันบ้างครับผมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแกะรักพ่อหรือรักแม่มากกว่ากันนะครับผม เอาไงลูกรักพ่อหรือรักแม่ลูก โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อครับผม บรรยากาศดีมากครับผม สดใสน่ารัก มีม้าแคะด้วย ตอนนี้เราก็เริ่มหิว เราจะพามาร้านลับร้านหนึ่งครับผมของเมืองกาญครับ เป็นร้านบุฟเฟ่ เป็นบุฟเฟ่ปลาทับทิมนะครับ หัวละเท่าไหร่นะครับคุณตากี้ครับ
159
159ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดูวิวด้วยก็ได้ครับ ติดแพแล้วก็ติดเขาวิวสวย เดี๋ยวไปถึงร้านเดี๋ยวเราจะไปรีวิวอีกที นี่ เรามาถึงแล้วนะครับ นี่คือร้านวิวสวยน้ำใสครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ มีอะไรให้เรากินกันบ้าง นี่ครับ ปลาสดๆจากกระชังเลยนะครับผม วิวก็สวยด้วยครับ นู่นนะครับ ตรงนู้นมีวัดด้วยครับ นู่นนะครับในคลิปนู่น ภูเขาก็สวยครับ บรรยากาศดีอาหารอร่อยครับ นี่เลย นี่จะเป็นใบเมนูของร้านแพอาหารวิวสวยน้ำใสนะครับ ทั้งหมดเพียง159 บาท สั่งได้หมดเลยในใบนี้
โอเคปลา
ชึบ
มาแล้ว
นี่ อาหารเริ่มออกมาแล้วปลาอะไรนี่ก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ทุกอย่าง ข้าวผัดอะไรต่ออะไร รวมหมดเลยครับ เมนูต่อมาครับที่พี่เขามาเสิร์ฟ
ต้มยำ
ต้มยำปลาทับทิมครับผม
ไม่รู้น้องทำอะไรตกกันรู้ อร่อยนะ
อร่อยด้วยครับผม
แซ่บดีนะปุ๋ยรสชาติเหมือนต้มยำปลาทูเลยอ่ะ
เอาเลย
หันอีกทีเห็นลองกินเลย
หยิบเนื้อขึ้นมาหน่อย
เอาข้าวเปล่าวะ อืม
นี่
เอาข้าวเพิ่มไหม
เนื้อเน้นๆ
เอาข้าวผัด
เมนูต่อมาที่พี่เขามาเสิร์ฟครับ
เหลืองเหรอ
นี่ปลาราดพริกตัวใหญ่ใหญ่
อะไรนะ อร่อย อร่อยอ่ะหวานปะ อืมอร่อยไหมน้ำอร่อย
เมนูต่อมาครับแกงส้มชะอมไข่ ปลาทอดกระเทียม
เตย ถามป้า
แกงป่าปลาทับทิมนะครับ
ว่ามึงถ้าคุณตักไปกินคุณก็ได้กินแต่ถ้าคุณหา
รสชาติน่าจะกลมกล่อมอยู่ปลาเป็นชิ้นๆ มาแล้วไม่รู้กินอะไรก็หมูกระทะนี่แหละครับผม มื้อเย็นจัดไปครับ
คลิปนี้ก็รีบเที่ยวรีบกลับนะครับ1
บุฟเฟ่ต์
คืน 2 วันครับผม เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ